สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันในคลิปปากคล้ำรอดหรือไม่รอดอีกแล้วนะวันนี้จะมาลองลิปรุ่นนี้ของ Supermom นะคะเป็นรุ่นที่หลายคนขอเข้ามาเยอะมากๆเลยนะเป็นรุ่น Velvet Mousse Matte นะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีสีไหนที่ปากคล้ำผิวแทนทารอดบ้างค่ะจากที่ได้ลองทามาก่อนแล้ว1สีก็คือเนื้อเขาอะมีความ smooth ทาง่ายบางเบาแล้วก็ให้ความชุ่มชื่นกำลังโอเคเลยคือดีกว่ารุ่นก่อนๆของ Supermom เพราะว่ารุ่นก่อนเนี่ย matte กว่ารุ่นนี้นะคะอันนี้เนี่ยเรียกว่าคนปากแห้งก็ทาได้นะ สีนี้สวยนะคะเป็นชมพูหวานๆแล้วก็เป็นโทนที่ทาทุกวันไปทำงานไปออกงานก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดคนผิวเข้มปากคล้ำทารุ่นนี้แล้วอาจจะดูโดดลอยไปหน่อยนะคะเบอร์02จะเป็นโทนสีแดงนะคะแต่ว่าเป็นแดงที่สวยเลย สีนี้ก็กลบปากคล้ำมิดนะคะแล้วก็เป็นโทนแดงที่สวยเหมาะกับทุกสีผิวเลยเบอร์03จะเป็นโทนชมพูอมส้มนิดๆนะคะ สีนี้ต้องทาหลายชั้นหน่อยนะคะเพราะว่าเวลาทาไปในชั้นแรกเนี่ยยังกลบปากคล้ำไม่มิดแต่พอทาไป 2-3 ชั้นเนี่ยกลบปากคล้ำได้มิดนะคะแล้วก็สีนี้ทามาแล้วจะเป็นโทนชมพูอมส้มนิดๆถ้าแต่งไปเรียนหรือว่าไปทำงานสีนี้อาจจะดูแป่นเกินไปนะคะเบอร์4จะเป็นโทนน้ำตาลอมชมพูนิดนึง กลบปากคล้ำได้มิดเลยแล้วก็เป็นโทนสีที่ทุกสีผิวทาได้นะคะเพราะว่าเป็นสีที่ไม่แป่นเกินไปแล้วก็ใช้ทาได้ทุกวันเลยจะทาไปทำงานหรือว่าไปเที่ยวไปเดินเล่นอะไรก็ได้เบอร์5เป็นโทนน้ำตาลสายฝอมาเลยนะสวยมากนะคะเป็นโทนที่หลายคนน่าชอบกัน เบอร์5ทาออกมาแล้วสวยมากคือมันเป็นน้ำตาลที่สุภาพแล้วก็ใครชอบการแต่งหน้าใส่ฝออะไรเงี้ยน่าชอบสีนี้กันเบอร์6จะเป็นโทนสี coral นะคะเป็นส้มอมชมพู เบอร์6ตอนแรกคิดว่าจะลอยนะแต่พอทาแล้วของจริงโอเคนะคะสีไม่แป่นเกินไปแล้วก็เป็นโทนสีที่ทาทุกวันเลยนะคะเหมาะกับทุกสีผิวเบอร์7เป็นโทนส้มอมชมพูนะคะสีนี้ค่อนข้างโดดเลยจากที่ดูตอนนี้ เบอร์7กลบปากคล้ำได้มิดนะคะแต่ว่าสีเจ็บมากทาแล้วดูโดดตัดกับผิวแบบชัดเจนเลยสาวผิวเข้มคนไหนอยากจะใช้สีนี้เรียกว่าเหมาะกับการทาในบางโอกาสแบบพวกงานปาร์ตี้งานสังสรรค์นีออนอะไรอย่างเงี้ยที่เขาต้องการเน้นสีปากแซ่บๆเจ็บๆอะไรอย่างงี้สีนี้เป็นสีแดงอมดำอมม่วงนะคะ สีนี้กลบปากคล้ำได้มิดนะคะทาแล้วดูเปลี่ยนลุคแล้วก็ขับให้ฟันดูขาวแต่อาจจะใช้ได้บางโอกาสนะคะแต่งแซ่บๆไปเที่ยวไปออกงานปาร์ตี้อะไรเงี้ยอันเนี้ยสีนี้เหมาะเลยเบอร์9จะเป็นสีม่วงอมแดงนิดนึงนะคะ เบอร์9กลบปากคล้ำได้มิดเลยนะคะเป็นโทนสีม่วงเรียกว่าสีนี้เหมาะกับการทาในบางโอกาสไปปาร์ตี้ไปออกงานหรือว่าเราต้องการเปลี่ยนลุคเป็นบางวันอะไรเงี้ย เบอร์10เป็นสีชมพูบาร์บี้แบบนี้นะคะ เบอร์10กลบปากคล้ำได้มิดนะคะเป็นสีชมพูบาร์บี้แบบนี้เลยสำหรับสีผิวลิกาลิให้ไม่รอดนะเพราะว่าลอยมากเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ต้องการทาลิปสีนี้ไปออกงานแบบว่างานปาร์ตี้ธีมนีออนหรือว่าพวกปาร์ตี้ full moon อะไรอย่างเงี้ยที่ต้องทาลิปสีเจ็บๆอะผิวสีแทนก็ทาได้นะคะเมื่อกี้คงได้เห็นกันไปแล้วนะคะว่ามีสีไหนทาแล้วรอดไม่รอดบ้างจากที่ได้ลองลิปรุ่นนี้มาก่อนแล้วสีหนึ่งเนื้อดีกว่ารุ่นก่อนๆของเขาเลยคือเป็นเนื้อลิปที่ทาง่ายทาแล้วรู้สึกเหมือนไม่ได้ทาลิปนะคะมีความเบาสบายปากมากไม่เน้นร่องปากไม่ทำให้ปากแห้งกรังด้วยนะคะเวลาทาไปเนี่ยให้เนื้อสัมผัสที่เนียนนุ่มแล้วก็ smooth นะคะมันเป็นอารมณ์แบบ matte กึ่งครีมสาวที่ปากแห้งมากๆก็ทาลิปรุ่นนี้ได้นะก็ลองดูแล้วกันถ้าเกิดว่าใครที่ปากแห้งแต่ว่าอยากจะทาลิปเนื้อ matte นะคะส่วนในเรื่องของความติดทนเนี่ยลิปรุ่นนี้เนี่ยติดทนปานกลางนะคะทานข้าวทานน้ำก็มีหลุดนะต้องคอยเติมระหว่างวันนะคะแต่ว่าขอพูดเรื่องนึงนะคือ packaging เวลาใช้ไปสักพักอะปอกลิปของเขาเห็นไหมว่ามันจะค่อยๆลอกหลุดออกมานะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่อยากจะลองใช้ลิปรุ่นนี้ของ Supermom นะคะไปลองเลือกสีกันดูเนาะเพราะว่าแต่ละคนก็ความชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วอันนี้ลิก็มาลองทาให้ดูเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าควรซื้อมาลองดีหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่าใครเคยใช้ลิปรุ่นนี้ของ Supermom แล้วคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ถามมาได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะหรือว่าติดตามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Instagram ชื่อเดียวกันเลยชื่อว่าลิกะตรงนี้วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วขอบคุณทุกคนมากเลยแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
I'm crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies have tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight.